สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนกลางคืน ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ มาใส่น้ำข้าวโพดจ้า แดดฮ้อนหลาย เหี่ยว มันอัน อิหยังก็เป็นหมากเป็นหน่วยได้แหมเนาะ โอ้ย แมงจีนูน เฮาก็บ่อยากพลาดเสียโอกาส เพราะว่ามันก็เป็นหน่วยแล้ว ถ้าเฮาบ่ใส่น้ำ บ่หดน้ำ มันก็สิบ่เต็มเนาะค่ะ มันก็สิบ่ใหญ่ เสียงจิ้งหรีดพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง ผุ้นไฟพ่อใหญ่แอน โอ้ย มากับพ่อใหญ่แอนจ้า เสียดายอย่างเดียวจ้ะ ปลูกถี่เกินไป ปลูกติดกันโพด ปีนี้ปีทดลองงานจ้า ปีหน้าเอาใหม่ เฮ้ย เฮ็ดหยังก็ค่อยๆ เรียนรู้ไปเนาะค่ะ บ่มีไผเป็นมาแต่เกิดดอกเนาะพี่น้อง มืดบ่ยังคักเลยค่ะ ก็สิหดเบิดสวนนี่แหละเนาะค่ะ ทั้งอัน บักถั่ว บักแตง บักอึ ก็สิหดเบิด หดซุอย่าง แล้วเฮาอันปล่อยน้ำใส่ให้มันเต็มเลยจ้ะ กะว่า 3-4 ทุ่มพุ้นละ ยังสิแล้ว พาเลาะเบิ่งสวนยามกลางคืนพี่น้อง ยามกลางเว็นบ่มีเวลาจ้า ทำงาน ต่างคนก็ต่างทำงาน นี่พี่น้องเห็นบ่ ถ้าปล่อยให้มันเหี่ยวมันตาย เฮาก็เสียดายเนาะค่ะ มันกำลังเป็นหน่วย กำลังออกผลผลิตให้เฮา นั่นพี่น้อง เป็นลูกชาวนา เป็นลูกชาวนาเฮาก็ต้องขยัน ถ้าบ่ขยันก็บ่มีกิน ป๊าด หนอนค่ะ หนอนลงพี่น้อง ใส่ละตัวหนอน ตอนกลางวันไม่มีเวลาก็มาทำตอนกลางคืน พี่น้องกำลังติดดอกค่ะ กำลังติดดอก กำลังออก พู้นนะคะ ดูดน้ำอยู่พู้นค่ะ พู้นแสงไฟที่เฮาดูดน้ำอยู่สา ดูดจากสาขึ้นมาจ้ะ พู้นล่ะ ไกลๆ พู้นล่ะ แสงไฟมิบๆ อยู่พู้นล่ะพี่น้อง สิพามาเบิ่ง แมงจีนูน <coughs> นี่ค่ะ ดินมันแห้งหลายก็มันก็สิตายเนาะค่ะ ถ้ามันบ่พอน้ำ บ่พอฝุ่นจั่งซี้ มันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ มันก็สิเป็นแบบว่าเหี่ยวๆ แหม มันก็เวลาไปตำมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ ถ้าบักถั่วบ่พอน้ำน่ะนะ มันกินมันก็บ่แซ่บ เนื้อมันก็บ่หลาย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไปเบิ่งน้ำก่อนนะคะ นี่พี่น้อง ข่อยก็สิอวดบักแตงข่อยสักหน่อย กำลังติดดอกค่ะ แตงเมื่อเช้าก็เก็บเลยเด้อพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ กำลังขึ้น ไปจริงๆ แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องนายนัดลูกอีสานด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ